น้ำตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรวังหินกวยบางคอแหลมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอพิรพัฒน์ครับ
อ๋อที่
กำนันแมนสกุลครับ
มีใครเป็นคู่ซ้อมเราบ้าง
มีเด่นชัยแล้วก็สิงห์ทองน้อยครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับ 14ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
155ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
39 40ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเด่นณัฐพงษ์เนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาวางแค่วางแผนไงดี
ดูบนเวทีครับ
ก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์ไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิบนเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไหนมา
ครับ ไปรังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรประกายศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนนเวทเท่าไหร่วันนั้น
36ครับ
36วันนี้ก็36เนาะแล้วเขาต่อเราปอนด์หนึ่งโอ้ได้กำไรปอนด์หนึ่งด้วย
ได้
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
35.9 มา
ก็เหมือนมาพอดีพอดีสบายสบายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ได้
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3-4 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
20 กว่าครั้งได้
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เด็กเพชรบูรณ์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรวังหินด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค